สวัสดีค่ะหมอปลายพรายกระซิบนะคะ ในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีนะคะที่มีความใหญ่ขลัง แล้วก็มีความเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะ คือการบูชาการประดิษฐานองค์พ่อปู่ชีวกนะคะ ที่ปายได้ร่วมจัดทำกับวัดโพแตงใต้นะคะ คือในวันงานนะคะ ในเมื่อเรามีพระเกจินะคะ ที่โด่งดังมากๆ 4 รูปนะคะ สิ่งที่หมอปลายจะทำให้ทุกคนนะคะ ในงานวันนั้นนะคะ มีการปลุกเสกของขลังมากๆให้กับทุกคนนะคะ ได้เอาไปใช้เอาไปบูชา เอาไปเสริมดวงปรับชีวิตกันนะคะ อย่างแรกต้องมาในเรื่องของน้ำมนต์เลยค่ะ น้ำมนต์ค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ในการฉีดหน้านะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ขอความเป็นสิริมงคลนะคะ น้ำมนต์นะคะก็จะทำการปลุกเสกแบบให้ทุกคนเห็นในวันงานพิธีเลยวันที่ 3 สิงหานี้นะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดนะคะ เป็นเซรั่มสีเขียวค่ะ เป็นเซรั่มสีเขียวที่ทำจากสมุนไพรนานาชนิดนะคะ สามารถที่จะใช้กับใบหน้าและทั่วร่างกายลบรอยแผลเป็นได้นะคะ ทุกอย่างมีการผ่านอย.มาทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะทำการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน สิ่งที่พิเศษที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญค่ะ เป็นเหรียญทองนะคะ มีความเป็นมงคลทั้งหมด 8 อย่างเหรียญนี้นะคะ ถือว่าเป็นมหามงคลอย่างยิ่งในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปได้เอาตรงนี้นะคะ มาทำจี้ห้อยคอให้กับคุณพร้อมสร้อยนะคะ คุณอยากรวย คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณอยากมีความเป็นมงคล คุณอยากขอคู่ คุณอยากขอความรัก สามารถที่จะขอกับเหรียญนี้ได้เลยนะคะ ในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ เซตนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย มีจำหน่ายเฉพาะแค่ในวันงานเท่านั้นนะคะ พบกันวันที่ 3 ค่ะ